แค่ถือ
ว่าเก็บก่อนแล้วค่อยถือตอน insert
อ่าเอางี้เอางี้ลูกเอางี้ถือ
งั้นแอบวางไว้ก่อน เดี๋ยวหยิบขึ้นมา
ถือหนึ่งรูปไปถือหนึ่งรูปมาถือหนึ่งรูปก่อนมาหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
อ๋ออันนี้ถ่ายรูปใช่ไหมครับ
ให้มือ
<laughs> ไม่เป็นไรอ่าอ่าเราไม่ถือหนึ่งรูปโอเคยังไงอ่ะคนอื่นไลฟ์แล้วติดหัวฉันแล้ว
ก่อน เก็บก่อน เก็บ ก็ถามแล้วค่อย insert ไง
งั้นก็เดี๋ยวว่าวางไว้ตรงนี้ไหม
โอเคครับเออ
มา
เดี๋ยวเราเรามาขึ้นหน้ากัน จะหลับแล้วเนี่ย รอน้องก้อนจะหลับแล้วเนี่ย พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ เริ่มแล้วนะคะ อ่าวันนี้รับรางวัลอะไรคะ
เอ้ารับรางวัลอะไรครับ
ครับวันนี้นะครับอ๋อพี่พี่จำได้
เอ้าทำไมเราจะ
นี่นี่นี่
ครับวันนี้เรารับรางวัล
อ่ะของโทมัส
How Rising Icon Award ครับ
อ่า
ใช่ครับผมเหมือนพี่โทเลยขึ้นแบบรับต่อกันเลยครับเมื่อกี้
อ่ารู้สึกยังไงบ้างกับการเป็น Rising Icon
โอ้โห
ครับก็อ่าเดี๋ยวพี่ก่อนละกัน
อ่าเอาก่อนเลย
คือรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยครับแล้วก็เออรู้สึกว่ารางวัลเนี้ยก็เป็นแบบ Rising Icon เนาะก็คือแบบเป็นอ่าเป็นการเจริญเติบโตเป็นการแบบก้าวหน้าอีกก้าวหนึ่งสำหรับพวกเราครับก็คือจริงๆแล้วว่าผมเป็นคนที่แบบต้องการรับ
อ่า
feedback มากแล้วคือ award เนี้ยก็จะเป็น feedback ที่ดีมากๆเลยครับที่จะทำให้ผมอ่าตั้งใจทำงานต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำผลงานให้ดีขึ้นอีกมากๆเลยครับแล้วก็ตั้งใจพัฒนาตัวเองแล้วก็ตัวน้องก้องไปด้วยกันนะครับ
ครับผมก็สำหรับก้องครับก็ตื่นเต้นครับ คือตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบว่าได้รับรางวัลหรือแบบได้มีชื่อเข้าชิงก็แบบดีใจทุกครั้งก็รอบนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่แบบว่า How Award ได้มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเราสองคนครับก็ พวกเราสองคนจะเอารางวัลนี้เป็นแบบว่าเชื้อเพลิงในการแบบตั้งใจทำงานแบบทำอะไรต่อไปในอนาคตครับก็ขอบคุณมากนะครับ
แต่การเป็นไอคอนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราเรา
ว่า
ถ้าเป็นไอคอนแบบน้องก้องต้องเป็นแบบไหนอะ
ไอคอนแบบน้องก้อง
รู้สึกถึงความเป็นไอคอนแบบไหน
ไอคอนเหรอ จริงๆก็คิดว่ายังเป็นแบบ ถ้าพูดแบบเป็นไอคอนมันก็แบบรู้สึกแบบแปลกๆหน่อยอะตอนนี้
เอางี้ เอ่อ ความเป็นตัวตนของก้องอยู่ตรงไหน
ของก้องเหรอครับ เอาเป็นกล้าที่จะทำอะไรแล้วกันครับแบบว่า ก้องแบบกล้าที่จะ แบบแต่งตัวได้หลายแบบหรือว่าเป็นอะไรได้หลายแบบก็รู้สึกว่าแบบ จุดนี้ก็เป็นจุดที่แบบเราชอบจุดหนึ่งเลย
ครับ ถ้าเกิดว่านิยาม
พี่โทร
ความเป็นตัวเองตอนนี้นะครับผมให้เป็นความ พยายามแล้วกันครับผมเพราะว่าเอ่อไม่ว่าเราจะพยายามในเรื่องไหนมันก็ต้องมี อ่า success กับ failure
อ่าใช่
แต่ว่า ในความพยายามนั้นนะมันจะไม่เสียเหนื่อยเพราะว่าเราจะได้บทเรียนกลับมาครับอืม
อ่ะพูดถึงรางวัลไปแล้วพูดถึงล่าสุดที่ไปออกงานมา ก้องโทมัส
อ๋องานอันนั้น
<laughs> อ๋อ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนั้นพี่โทพี่อยากพี่แบบพี่อยากรู้เลยว่า
คือ จริงๆอ่ะถ้าเป็น
inner วันนั้นพี่โทมันเป็นยังไง
อ่ะไหนอธิบายสิ
ครับก็ ไม่ก็แบบก็อ่าก็ร่วมสนุกไปด้วยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นสีสันใหม่ๆครับแบบโดยที่พี่เอแบบเขาก็อาจจะไม่รู
อ่ะพี่เอ
้
เออพี่ไม่
ไม่รู้แหละ
ใช่ใช่ครับก็เลยแบบเอ้ยแบบก็น่ารักดีครับผมก็ตลกแบบก็สนุกกับพี่พี่แฟนๆแล้วก็กับน้องก้องไปด้วยแต่ว่าเห็น
รู้เออ เออ
reaction น้องก้องแล้วนี่ก็
อะไร
ชอบใจมากๆเลยครับ
กล้องก็แค่แบบว่าแบบพี่แบบ enjoy กับกิจกรรมบนเวทีเฉย
เออคือวันนั้นหน้าตากล้องดูแบบเป็นอีเวนท์ที่แบบ happy มาก
ครับ
ๆไม่ก็แบบว่าพี่เอพูดมาไงพี่โทแบบไม่กล้าแน่นอน
ใช่
<laughs> ก็เลยแบบว่า
ไม่เหมือนตอนแรกพี่โทยังแบบไม่ได้เอ๊ะแต่คนที่เอ๊ะก่อนคือเรา
ใช่ครับ
กับพี่พี่แฟนๆ
เออ
พี่โทก็แบบพี่โทบอกก้องว่าพี่ตอนแรกพี่โทงง
อืม
ใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยอะไรอะ
เออใช่ใช่ใช่
แล้วพอแบบคิดได้แล้วแบบทำหน้าอย่างเงี้ยทำหน้ายังไง
อ๋อ
คือวันนั้นอะพอคนเห็นสีหน้าพี่โททุกคนอยากรู้มากว่าแบบ ไอ้ที่อยู่ในใจอะมันมีกี่หมื่นคำน่ะ
ครับโอ้โห ก็ จริงๆเราก็คือแบบก็สนุกไปด้วยครับผมแล้วก็แบบ enjoy กับ moment ไปด้วยครับผมเพราะว่า ทุกๆครั้งที่พี่เอพูด ก็พี่ๆแฟนๆก็คือฮือฮาวูวาแล้วก็
จริง
กรี๊ด กันมากๆเลยครับ
สนั่นเลย
ใช่
สนั่นเลยเหรอ
สนั่นเลยจริง
ครับก็ดีใจครับที่พี่ๆแฟนๆดีใจแล้วก็น้องก้องดีใจครับ
ๆใช
แปล่ว่าการตอบรับก้องโทมัสก็ดีใช่ไหม
ก็
เอ่อการตอบรับของโทมัสก้องก็ดีครับผมเป็นเสียงตอบรับที่ดีครับ
อะไรนะ
ครับ ครับการตอบรับของโทมัสก้องครับ
เพราะว่าพี่โทได้รับฉายาไงว่าเป็นคนที่บ้าโปที่สุดแต่ว่าวันนั้นคือดู สลับกันไปหมดเลย ดูเป็นการ
ครับไม่
เออทำลายระบบพี่โทมาก
ครับผม ครับก็ <laughs> ไม่กล้าครับผมไม่กล้าครับไม่กล้าครับตอนนั้นไม่กล้าครับแต่
เออ
แต่น่ารักดีครับ
ว่า
ได้ได้ละ
ใช่ครับน่ารักดีครับเห็นพี่ๆแฟนมีความสุขผมก็มีความสุขครับ
<laughs>
อ่ะอีกอย่างหนึ่งช่วงเทศกาลที่ผ่านมาพวกคุณจัดเต็มทุกเทศกาล
อ่า
ครับอ๋อทั้งฮาโลวีนแล้วก็สงกรานต์ใช่ไหมครับ
เออ
ฮะ สงกรานต์อะไรเรา
เอ้ยสงขอโทษครับผมเอ่อลอยกระทงครับ
ลอยกระทง คุณนี่
เออ
โหติดใจกับป่าแป้งหลายรอบแล้วนะคุณนี่
ผมขออภัยครับผม
ทำไมอะคะ
อยากเล่นแป้งไง
ครับก็เอ่อเป็นรู้สึกว่าเป็นแบบ challenge ที่เหมือนกับว่าทุกปีแบบเราอยากทำมามาก ครับแบบหา reference เยอะแล้วก็แบบได้มีการคุยกันว่าแบบเฮ้ยจะเอาตัวละครไหนด
ใชี่
แบบตอนแรกก็จะเอา reference มาจากเอ่อ entertainment หรือว่าเป็นหนังหรือเป็นซีรีส์อะไรพวกนี้ครับแต่ว่าสรุปมาแล้วก็คือเราได้ อ่า reference มาเป็น Victor กับ Emily จากเรื่อง Corpse Bride ครับ
ชอบชอบอันภาคไหนมากกว่ากันความชอบชอบอันไหนมากกว่ากันฮาโลวีนหรือลอยกระทง
โอ้จริงๆก็คือจริงๆก้องชอบทุกทั้งหมดเลยครับเพราะว่าส่วนตัวคือแบบก่อนหน้านี้ก็คือแบบไม่ได้มีโอกาสในการแต่งอะไรแบบนี้เยอะอยู่แล้วแต่ว่าพอได้แต่งก็เหมือนแบบได้ลองลุคใหม่ๆด้วยครับว่าแบบเฮ้ยเราแบบสามารถไปเวนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าแบบ
อืม ครับ
สนุกดีกับการที่แบบได้เปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆครับ
เออ
ครับ ของผมก็จริงๆแล้วชอบทั้งสองลุคเลยครับแต่ว่าแบบขออธิบายหน่อยว่าลุคมันเป็นยังไงมายังไงบ้าง
อ่าอ่าลุคแรก
ครับลุคแรกนะครับเป็นลุคฮาโลวีนก็คือว่าแบบ
อ่ะ สีขาว
ก็คือมาจากก็ก็ด้วยเพราะแบบในตัวละครวิกเตอร์อะแบบเขาผิวสีขาวไงใช่
ใช่ใช่
ก็ เป็นอะไรที่ใหม่ๆมากเพราะผมไม่เคยแบบ paint หน้าหรือ paint ตัวมาก่อนเลยน้องก็เคยเคยไหมไม่เคยเหมือนกัน
ไม่เคยเหมือนกัน
ก็แบบเป็นการ paint หน้าครั้งแรกของพวกเราครับ ก็รู้สึกว่า เออ การ paint หน้านี่แบบมันพิถีพิถันมาก ต้องมี เขาเรียกว่าศิลปะในการเขียนในการวาดด้วย
แล้ว ต้องมีแบบว่าการแบบอั้นขำ จริงๆนะเพราะว่าแบบ
คือเวลาถ่ายอ่ะเราต้องมองหน้ากันอ่ะ
คือคือตอนถ่ายอ่ะไม่เท่าไหร่
แล้วเหรอ
แต่ตอนกำลังในขั้นตอนการแต่งอ่ะ
ครับ
คือจังหวะนั้นแหละคือแบบไม่ไหวอ่ะคือก้องก็แต่งของก้องอยู่พี่โทก็แต่งของพี่โทแบบไม่ก้องไม่เห็นพี่โทตอนแต่งแล้วอะพอก้องเดินมาเห็นแล้วแบบ
ครับ
ไม่ไหวอ่ะพุ่งเลย
อืม
ไม่น่ากลัวเหรอเขาเป็นฮาโลวีนก้อง
ใช่
มันเป็นไดฟุกุ
เป็นอะไรนะ
เป็นไดฟุกุ
ครับ ในอ่าครับในหลังแบบในหลังกล้องนะพวกนี้ก็คือน้องก้องแบบตลกมาก
จริงๆค่ะพี่โทสิ พี่โทยังเดินพี่โทเดินเข้ามาในห้องยังพี่โทอั้นขำตัวเองเลย
ขำผมมากเลย ก็ ก็ก็อ่านขำครับว่ามันตลกอ่ะ
<laughs> พี่โทเดินเข้ามาแล้วแบบ แต่ว่าไม่มีใครทำอะไรเขากั้นขำตัวเอง
ครับก็ น่ารักดีครับผมแล้วส่วนสงกรานต์นะครับก็คือว่าพวกเราอ่ะแบบตั้งใจ
ลอยกระท
ลอยกระทง
ง
ผมขอโทษครับผมขออภัยครับ
แป๊บหนึ่งพี่โท
ครับ
เราติดใจอะไรสงกรานต์เราบอกมาเลยดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่คือคำแบบผมไม่ค่อยเก่งภาษาไทยเท่าไหร่ครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าในวันสงกรานต์
ลอยกระทง
ในวันลอยกระทงนะครับก็คือแบบเราอยากทำอะไรใหม่ๆเป็นแบบ ยังไงดีเป็นอะไรที่แปลกใหม่เป็นอะไรที่คนอื่นไม่เคยทำ
อืม
ก็คือเป็น
พวงมาลัยแล้วกัน
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่พวงมาลัยรถยนต์นะเป็นแบบ
เป็น แบบนี้
พวงมาลัย
พวงมาอาพวงมาลัยเออที่แบบเรามี
ใช่
อะไรนะ
อันนี้ที่
ใช่เป็นพวงเป็น
พวงพวงมาลัย
ที่ที่ลอยน้ำอะ
เป็น
พวงมาลัย
ลอยน้ำใช่ไหม
พวงมาลัยเขาเรียกพวงมาลัยลูก
ลอยกระทง
เป็นกระทงอ๋อไม่
กระทงแต่ว่าเราอ่ะเป็นพวงมาลัย
คือหนูหนูทำเป็นพวงมาลัยอย่างนี้ลูกเออ
อ๋อ ใช่ครับผมก็แบบเอ้ยอยากลองทำอะไรใหม่ๆแบบอยากลองฉีกจาก
อ่า
way แบบสงกรานต์แบบ traditional ดู
ลอยกระทง
ขอโทษครับ อยากฉีก way จากลอยกระทง
โอ้ย
แบบธรรมดาธรรมดาดูครับ ก็เลยแบบมาเป็นแบบนี้เป็นลอยกระทงแบบ deconstruction ครับ
พี่โทเคยฟังเพลงนี้ป่ะลอยกระทงวันสงกรานต์เคยฟังป่ะ
อ่า
ไม่ไม่เคยครับ
ไป search หามันมีเพลงจริงชื่อลอยกระทงวันสงกรานต์
หรอ
น้องน้องก้องรู้จักไหมครับ
ไม่ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
เออโหเธอร้ายกาจมาก
จริงๆจริงๆนะเนี่ยไม่ไม่รู้จักจริง
เขาเป็นเพลงดังมากเธอจริงไม่ได้ไม่ได้อามพูดจริงมีชื่อเพลงนี้จริงไป
อ๋อ
search หา
จริง mass เลย
ๆอ่ะลองให้ฟังหน่อย
จริง
ก็จริงถาม
ไม่เชื่อน้องก้อง
อนาการมีป่ะลอยกระทงวันสงกรานต์มี
ใช่
ใช่ก้องก็รู้
ไม่จริงเมื่อกี้โถไม่รู้
เออ mass มากครับ
อ่ะแต่ว่าไอคอนไปที่ฮาโลวีนนะคะคุณทำคอนเทนต์นี้ไปแกล้งผู้คนด้วยเหรอคะ
ไม่ได้แกล้งครับผม
ก็คือว่าแต่เขาขำมากเลยนะคะที่คุณไปแบบ
ไม่คือ
ทำไมทำไมถึงเอาหน้านั้นออกไป
ไม่ก็คือตอนนั้นมันคือเวลาที่เราต้องแบบเพิ่งถ่ายเสร็จครับเราเสร็จตีสองวันนั้น
แล้วเราไม่ลบล่ะ
คือถ้าลบอ่ะมันนานมากเลยนะเพราะว่าผมมาลบที่บ้านแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ใช่ครับมันจะใช้เวลาลบอยู่
อ๋อเหรอ
แล้วแบบว่าแบบคือแบบผมไม่ได้เพียงแค่หน้าไงมันมีแบบตัวอะไรพวกนี้ด้วยมัน
ใช่ paint body ด้วย
คือแบบผมล้างห้องน้ำด้วยอะที่บ้านอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะก็จะได้นอนวันนั้นอ่ะ
อืม สี สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินแบบเต็มห้องน้ำเลยก็เลยต้องเดี๋ยวมันติดสีติดก็เลยต้องแบบล้างด้วย
ไม่แต่พี่โทตรงจงใจแกล้งเขาแกล้งน้องเด็กน้อง
ไม่ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
อ๋อที่ปั๊มเหรอ
ครับ
แต่เขาเขามาพิมพ์ใต้เมนต์ด้วยนะว่า เขาเป็นแบบพี่คนนั้นเอง
อ่าครับ
เออ
คือเปิดมาแล้วแบบพี่เขาแบบ อย่างนี้เลย
ครับพี่เขาพยายามจะกั้นขำ
acting เขาตอนนั้นเป็นยังไงตอนที่พี่โทรเปิดกระจกไป
ก็จริงๆไม่ได้อะไรครับก็แค่แบบ
กั้นขำ
เก้าห้าเต็มถัง
แล้วก็มีตอนหนึ่งที่แบบ เปิดประตูมารอบที่สองพี่เขาแบบ
เขาไม่มอง
ไม่มอง
เขาแบบพยายามแบบไม่มองหน้าเรา
แล้วไม่แล้วพี่เขาถือนี่อยู่แบบผ้าผ้าเช็ดอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็
เขาฮอปเหรอ
ใช่ครับ
เขาตอนนั้นเขารู้ไหมว่าเราเป็น
ไม่รู้ไม่รู้ครับ
ก็ไม่รู้หรอก
ผมถามว่าพี่รู้พี่ว่าผมแบบ พวกผมหล่อหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าลบหน้ามาก็น่าจะหล่ออยู่นะนี่เขาบอกประมาณ
เออ
ครับ
นี้
เออแต่คือตอนนั้นที่ไม่ลบไม่ได้ตั้งใจที่จะไป ไปแกล้งใคร
ครับ
ไม่ได้แกล้งครับผม
ไม่ครับไม่ครับคือตอนนั้นน้ำน้ำ
อืมกล้องก็ขำดังมากในคลิปอ่ะ
ตลก
คือตอนนั้นแบบน้ำมันจะหมดจริงๆครับผมก็เลยไป
เออ
แต่เจอด่านนี่คือเซอร์ไพรส์กว่าคือก้องพูดกับพี่โทเล่นๆว่าถ้าเจอด่านทำไงเนี่ย
อืม
เอาแล้วจะด่าด้วยเหรอ
เจอด่านตำรวจให้เป่าด้วย
เจอครับเจอครับ
แล้วเขาเขาถามไหมอ่ะ
แล้วคือไอ้ภูอ่ะ คือคือเขาถามคันในภูต่อเพราะภูอ่ะกับหลังเรา
อืม
เออ
เขาบอกเฮ้ย มาคันเดียวกับคันหน้าปะเนี่ยอย่างงี้
คือเพราะว่าไอ้นี่ก็มาเหมือนกันนะเหรอ
ก็บอกว่าแบบคันหน้าแต่งเป็นหมีแพนด้า
อ่ะ
ต้องให้ไอ้ภูไม่ยอมตัดคลิปสักทีคลิปอยู่ในเครื่องไอ้ภู
อ๋อเหรอ
ครับ
ที่ตำรวจบอกว่าเฮ้ยมากับคันหน้าปะเนี่ยเมื่อกี้คันข้างหน้าแต่งเป็นหมีแพนด้าอย่างงี้
อืม
เอาหมายถึงคันภูใช่ไหม
หมายถึง หมายถึงเนี่ยเป็นหมีแพนด้า
อุ้ย
ไม่เพราะว่าแบบคันโทมัสก้องอะไปก่อนแล้วคันภูก็ตามหลังมา
เมื่อกี้เธอบอกว่าเขาเป็นอะไรนะ
ไอ้ฟูกุแต่ตำรวจบอกเป็นหมีแพนด้า
แล้วก็เป็นบีบดาโอ้ยพี่โทไม่มีใครกลัวฮาโลวีนคุณเลยอ่ะ
ไม่แต่ว่าพอแบบเอาวิกอะไรออกมันก็แบบ
ครับตอนนี้
มีมีเทศกาลไหนที่อยากทำอีกไหม เพราะเดี๋ยวเป็นคริสต์มาสใช่ไหม
คริสต์มาสก็ยังยังไม่มีแผนเท่าไหร่ครับแต่แบบรู้สึกว่าช่วงนี้ยุ่งอาจจะแบบอาจจะไม่มี
อืมครับก็ฝากเราติดตามในเทศกาลหน้าๆด้วยครับผมว่าพวกผมจะอ่าทำ photoshoot เกี่ยวกับเทศกาลอะไรต่อไปนะครับ
แปลว่าติดใจนะดูเหมือนติดใจกับการแบบทำคอนเทนต์เออ
มันมันสนุกอะครับ มันสนุกจริงๆถึงเบื้องหลังมันจะแบบง่วงก็เถอะเพราะว่าแบบ เราเราอาจจะทำงานกันเนอะแบบก็มีเวลาถ่ายแบบวิ่งมาจากงานก็ถ่ายเริ่มแบบสี่ทุ่มแล้วก็เริ่มหน้าผมใหม่อะไรอย่างงี้ก็แบบเสร็จดึกแต่ก็สนุกดีครับผม
ก็รอติดตามวาเลนไทน์อย่างเงี้ย
ก็ฝากรอติดตามด้วยครับยังยังไม่มีแผนเหมือนกันมันมันไกลเกินอ่ะ
อ๋อเหรอ่
ใช
แต่จริงๆยืนข้างๆกันก็หวานแล้วไม่ต้องทำหรอกคอนเทนต์น่ะ
เฮ้ย
โอเคครับไม่ทำแล้วครับ
อ๋อเหรอไม่ไม่ไม่เลยเหรอคือหันหน้ามาแบบไม่เลยเหรอไม่เลยเหรอ
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับเทศกาลทุกเทศกาลเลยครับ
ใช่ใช่ใช่แต่เทศกาลที่แล้วพี่โทแบบรู้สึกแบบ homey homey เป็นพิเศษ
ทำทำไมอะครับ
ไม่เป็นอะไรอ่ะ
เทศกาลแบบตอนลอยกระทงอ่ะพี่โทแบบรู้สึกแบบว่าโอ้ยรู้สึกเหมือนแบบฉันได้กลับมาบ้านของฉัน
ครับคำถามต่อไปเลยครับ
อ่ะพี่โทพี่ขออนุญาตถามที่หนูไปออกรายการของปี
ครับ
เออที่หนูบอกว่าหนูเคยผ่าน การ cast แล้วก็เจอแบบ เออสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นพี่โทอายุเท่าไหร่ยังไงอะคะ
อ๋อ ครับ เอ่อตอนนั้นแบบเป็นช่วงการเริ่มต้นของการทำงานของผมเลยครับ
เออ
ก็คือแบบเป็น งานแบบ early มากๆเลยครับก็ตอนนั้นด้วยความที่ผมแบบไม่รู้แบบไม่ค่อยรู้อะไรครับผมตอนนั้นก็เลยแบบเออเขาอาจจะแบบ ไม่มีตั้งหรอก
ฮะ
อ่ะไม่มีอะไร
อ่ะจริงก็เรื่องนี้ก้องก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งรู้เหมือนกัน
ใจ ครับแบบไม่เคยแบบไม่เคยไม่เคยเล่าให้ใครฟังครับเพราะว่า
เออ
เรื่องนี้รู้สึกว่าแบบเออมันผ่านไปแล้วก็อยากให้ลืมๆไปครับ
แต่ดูเหมือนพี่โทก็ตอนที่เธอพูดในรายการดูเหมือนมันก็ฝังใจพี่โทอยู่
ครับก็คือจริงๆแล้วแบบ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ผมเชื่อว่าทุกคนก็แบบถ้าเกิดว่าเคยแบบเคยเจอมาแล้วก็รู้สึกว่าฝังใจครับแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมมันทำอะไรไม่ได้กับอดีตนะครับผมก็เลยต้อง move on ปรับปรุงพัฒนาแล้วก็ห้ามให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเองและคนที่เรารักครับผมผมก็จะพยายาม เอ่อปกป้อง คนที่เรารักแล้วก็พี่ๆคนอื่นแล้วก็ คนอื่นๆคนทั่วไปด้วยครับถ้าเกิดว่าผมเจอผมก็จะพยายามห้าม
ในตอนนั้น มีความกลัววงการไหมคะ ว่าแบบคือแบบพอ
ตอนนั้นมีความโกงวงการไหม คือ ตอนนั้นด้วยความที่แบบผมเพิ่งเข้าใหม่แล้วก็คือ อ่าไฟมันมามี purpose ในการทำงานว่าแบบโอเคเราทำงานเพื่อ เราแบบจะได้ อ่ามาดูเลี้ยงเลี้ยงดูแลพ่อแม่ อ่าจะได้แบบทำให้พ่อแม่ไม่ได้ลำบากแล้วก็ อืมแบบตอนนั้นมีไฟมากก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรา ผ่านตรงนี้ไปเถอะเพราะว่ากลับไปคิดดูแล้วมันก็มีแต่ อ่า ความแบบทุกข์ครับ
แต่เมื่อกี้ที่พี่โทพูดว่า ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้มันเกิดกับกับใครกับคนที่เรารักแปลว่าพอช่วงเวลาที่ผ่านมาพี่โทก็ต้องดูแล
ดูแลทุกคนให้แบบ ทั่วถึงที่สุดเลยครับ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีอะไรแปลกๆนี้ผมจะไปดูแบบผมก็จะเอแล้ว
แปลว่าพี่โทมี sense ไว
ครับเพราะว่า
ปกติมี sense ไวไหมคะถ้าแบบไปทำงานแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลก
มันมีอะไรแปลกๆใช่ไหมครับ ก็ก็ต้องรอดูนะหน้างานครับผมบางบางอย่างผมก็ไม่ได้แบบเร็วเท่าถึงคนอื่นแต่บางอย่างที่ผมแบบเคย experience มาแล้วก็แบบพอจับได้ครับ ครับก็
ๆก็นิดนึงเนาะ
ครับก็แบบก็จำจำครับผม
แล้ววันนี้ที่พี่โทออกมาพูดสภาพจิตใจตอนนี้ก็คือดี
ครับตอนนี้สสภาพจิตใจก็แบบก็ดีครับก็โอเคครับผมก็คือแบบอยากให้แบบ อ่าในอนาคตแบบอยากให้มีเรื่องนี้แบบเกิดขึ้นอีกเลยไม่ว่าจะเป็นใครคนไหนก็ตามครับเพราะว่ามัน มันแบบ เสียความรู้สึกด้วยเสียความเป็นตัวเองด้วยแล้วที่สำคัญเลยคือแบบเสีย control หรือว่าแบบการควบคุมในสถานการณ์นั้นซึ่งแบบเข้าใจมากๆเลยครับแล้วก็เอ่อเป็นกำลังใจให้กับ พี่ๆทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าเจอเรื่องอะไรไม่ดีขึ้นมานะครับก็ อ่า
ก็จริงๆคือถ้าสมมติเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ก็สามารถออกมาไอ้นี่ได้นะ Take action ก็ได้เพราะจริงๆมันก็เหมือนเป็นอุทาหรณ์ที่เราคอยบอก
เป็นกำลังใจให้ครับ ครับ ครับผมคือเอ่อความช่วยเหลือหรือ help คืออยู่ทุกที่ครับผมเหลือแค่แบบตัวเราเองที่จะไปหา help นั่นแหละครับเพราะว่าเอ่อเรื่องนี้มันเงียบมาก แล้ว เรื่องนี้มันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่แบบ อาจจะพูดไม่ได้ด้วยแบบด้วยสังคมหรืออะไรบางอย่างอย่างนี้ครับ ก็ อ่าจริงๆแล้วคือมันพูดได้เราสามารถขอความช่วยเหลือได้นะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดว่า ยังไงก็ตามครับขอความช่วยเหลือครับทุกคนแบบ อ่าตั้งใจที่จะช่วยเหลือทุกคนอยู่แล้วครับ
ครับผม
แล้วบอก <laughs> พี่ก็เลยบอกว่าแต่น้องก้องนี่คือเคยรู้มาก่อนไหมคะไม่ไม่รู้
ก้องก็ไม่เคยรู้มาก่อนครับเรื่องนี้ก็เพิ่งมารู้เหมือนกันพร้อมทุกคนเลย
ครับ ไม่มีไม่มีใครรู้เลยครับเรื่องนี้
เพราะตอนพี่โทถ่ายอ่ะ ก้องก็แบบไม่ได้อยู่ด้วยเหมือนกันก้องก็แบบนั่งแต่งหน้าอยู่ข้างล่างไง ก็เลยแบบไม่ได้ฟังตอนพี่โทแบบสัมภาษณ์เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าก็คือเดี๋ยวจะเป็นบัณฑิตแล้วเหรอคะ
ใช่ครับใกล้แล้วครับ
เห็นประกาศเจอคุณก้องที่ไหนคุณก้องต้องบอกว่าก้องจะเรียนจบแล้ว
จะเรียนจบแล้วจริงๆเพราะว่าใกล้จะสอบใกล้จะสอบ final ของเทอมหนึ่งแล้ว
เราจบ แน่ใจว่าสอบ final แล้วเราจะจบ
จบแน่นอนฮะเพราะว่าแบบ
เอออ่ะ
ดูจาก ranking ในการสอบแล้วก็อยู่แบบกลางๆอยู่ก็ถือว่ายังยังได้
เออ รับปริญญาเลยเมื่อไหร่
รับปริญญาครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า เขาไม่บอกหรอกว่าถ้าจบแล้วจะรับเมื่อไหร่
อ่ะจริงๆก็ก็เป็นช่วงที่ตุลาครับแต่ว่าไม่รู้ปีไหนเหมือนกันผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับมหาลัยเท่าไหร่
เออ แล้วแบบว่ามีทวงไหมแบบว่าถ้าเราเรียนจบเราจะมีของขวัญอะไรหรือเปล่า
อันนี้ก็
<laughs> มีคนเลิกลากว่ะมีคนเลิกลากมีคนเลิกลาก
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ลืมอันนี้ก็ลืมคิดไปเหมือนกันครับแบบไม่ได้คิดเลยก็ถ้ามีก็ดีแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
เออเออ
อย่างนี้
เออ มีมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วมีไหมคะ หลังตรงหลัง
เป็นอะไรพี่โท
ตัวตรงหลังตรง
เป็นอะไรอ่ะ
เออ
ไม่สบายเหรอ
สบายดีครับ
อ๋อโอเค
ครับ
อ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าเวลา
ก็
ใช
น้องก้องเรียนจบแล้ว
ครับ
่
ยังไง
ฝากติดตามครับผมแต่ว่า อ่าคนเก่งก็ต้องมีรางวัลแหละครับ
เออ เอาแล้วเว้ยต้องจบแล้วนะเนี่ย อ่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ
บ
ขอบคุณครับ
แล้วแล้ว ก้องเรียนจบเมื่อไหร่อ่ะ
ก้องก็ไม่รู้อะครับ
เอ้า
ไม่ถึงไม่ถึงเรียนเหรอถ้าถ้าเรียนจบอะ
ใช่